หลังจากที่ถูกแฟนคลับจับตามองค์ความสัมพันธ์มานานสำหรับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีและยูทูบเบอร์สาว เก๋ไก๋สไลเดอร์หรือเก๋ไก๋ณัฐธิชาว่าสถานะของทั้งคู่นั้นเป็นแฟนกันหรือเปล่า เพราะช่วงนี้สนิทสนมกันและมีภาพอยู่ด้วยกันบ่อยขึ้น แต่ทั้งคู่ก็ยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อน ล่าสุด วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่แน็กออกมาไลฟ์ก็มีแฟนๆเข้าไปสอบถามเรื่องความสัมพันธ์กับเก๋ไก๋ด้วยซึ่งเจ้าตัวก็ตอบแบบแมนๆเลยว่า เรื่องสถานะเราไม่ได้ตกลงอะไรกัน แต่ว่าตอนนี้ผมไม่โสดแล้ว มันเกินกว่าคำนั้นแล้วครับ แต่ผมเป็นคนที่ไม่หวานหวานไม่ใช่สไตล์นั้นเป็นคนจริงจังกับชีวิตนะครับ แล้วผมไม่ลงรูปมุ้งมิ้งบ่อยไม่ว่ากันนะครับผมมันคนเข้มยืนยันว่ารักครั้งนี้ไม่มีอะไรปกปิด ปิดกั้นอะไรทั้งสิ้นครับ เรียกว่าที่หลายคนลุ้นกันมานานในที่สุดแฟนคลับของทั้งคู่ก็สมหวังฟินกันไปตามๆกันเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่แฟนๆยังแซวอีกว่าสงสัยจะได้เห็นแน็กรับงานเยอะขึ้นเพราะหาเงินพาแฟนไปเดทนั่นเองจ้า